ไปไหนกันฮะ
ไปจังหวัดตราดครับผม
เย้ พี่คิม
โอ๊ย
แผนของการออกกำลังกายในทริปนี้คือเราจะไปเก็บผลไม้กันนะครับเคยเก็บผลไม้ไหมครับ
เคยครับเคยผลไม้ที่ผมชอบกินคือขนุนผมชอบไปเก็บขนุนแถวสนามหลวง <laughs> แต่แถวนั้นเนื้อขนุนจะเหลวๆเปลวๆไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่เราเลยเรียกกันว่าเป็นวิญญาณขนุนหรืออีกชื่อหนึ่งคือผีขนุน
ข่าวร้ายคนสวนโทรมาบอกว่าวันก่อนพายุเข้าไอ้ผลไม้ที่ไปเก็บมันร่วงทีนี้ความสนุกของคลิปนี้คืออะไรวะ มันต้องเดินหาลูกที่ยังหลงเหลืออยู่ต้องหาลูกที่ยัง survive ได้อยู่
เฮ้ยเดินหาลูกที่รอดแล้วว่าเหนื่อยกว่า
กิน Diamond Grains มายังครับ
กินแล้วฮะ
ตอนเช้ายังครับ
กินแล้ว
เป็นยังไงบ้างครับ
สดชื่นนะฮะถ้าใครอยากออกกำลังกายตอนเช้านะ Diamond Grains
ไอ้เหี้ยขายตรง
ไอ้เหี้ย
Diamond Grains
เป็นผู้เสพไม่ได้เป็นผู้ค้า
อ๋อเป็นผู้
เสพอย่างเดียว
Stop ทุก
คงคือแลบเบอริน เส้นทางของเราไม่มีวันมาบรรจบกันเหมือนกับสายน้ำที่ไม่มีวันย้อนกลับมากันอีกโอเค
มันแค่วายร้าย
โอเค
โอเคไหนก็แค่นั้น
โอเคขอเสียงปรบมือหน่อยครับ สวัสดีน้องๆชาวแบร์ฮักนะครับรุ่นปี 60 นะครับผมปรบมือ2ครั้งก่อนนะครับ ละลายพฤติกรรมนะปรบมือ3ครั้ง เก่งมากลูกเดี๋ยวพี่จะสอนปรบมือ2ครั้งครึ่งนะคะปั๊บปั๊บพอครึ่งปุ๊บชิวอย่างนี้นะครับไหนทำตามปั๊บปั๊บชิว สันทนาการเก่าสะเปเลสะเปเลสะเปเลเฮ้เฮ้เดี๋ยวพี่จะให้น้องๆแนะนำตัวนะครับน้องชื่ออะไรทำอะไรอวัยวะเอ๊ะน้องชื่อ
ขนม
น้องชื่อ
ขนม
ชอบ
ขย่มอวัยวะ
ขย่มอวัยวะขย่มอวัยวะ สวัสดีครับถึงตราดแล้ว พรุ่งนี้เราจะไปสวนผลไม้ของน้องขนมจีนนะครับทีมงานตัวอ้วนๆอยู่บ้านนู้นไปแวะหาหน่อย ฮัลโหล
ฮัลโหล ซับจ๊อบ
เป็นไงบ้าง
บ้านลูกเมียน้อย
ทำไมครับทำไมครับ
บ้านหลังนู้นสร้างทีหลังหลังนี้สร้างก่อนแม่ผมเทหลังนี้
ต้องบอกก่อนว่านี่เป็นที่พักของครอบครัวของน้องขนมจีนนะครับเขาเรียกว่าอะไรวะ
เป็นบ้านพักตากอากาศแล้วกัน
ตระกูลอะไรนะ
ตระกูลอำไพ
ดีทุกคนในตระกูล
ยกเว้นกู
พารีวิวห้องหน่อย
เราบอกว่าหลังที่พี่การอยู่อ่ะมันดีกว่าบ้านหลังนู้นมันใหม่ใช่ป่ะแล้วทีนี้บ้านหลังนี้มันเก่าแล้วแม่ไม่ค่อยดูแลแล้วตอนนี้หน้าฝนประตูบวม
ประตูบวม อ๋อประตูบวมแล้ว
ก็เลยต้องเอาเก้าอี้มาแล้วมึงดูระบบตู้เย็นที่นี่
ตู้เย็น
อ๋อตู้เย็นก็บวม
คือที่เนี่ยเน้นการเปิดเผยเป็นหลักดูนะครับดูนะเวลาปิด1 2 3เฮ้ยอาบน้ำก่อนนะ อันนี้จุดพีคสังเกตนะฮะท่อระบายอยู่ตรงนี้น้ำไม่ไหลไปมุมนู้น มึงออกแบบบ้านยังไง
ดินมันซุด
เดี๋ยวกูอาบน้ำก่อน
ค่าพักคืนละเท่าไหร่ครับที่นี่
0 บาทนะผมให้อยู่ฟรี
ไม่ ถ้าคนจะมาพักอะฮะ
ที่ได้เปิดให้เขาเข้ามาพักไม่ใช่รีสอร์ทนี่ของผมอยู่กันเองดิ
ทุกคนครับในฐานะที่พวกเราเป็นโค้ชนะครับผม พรุ่งนี้ตื่นตี 4ครับ ไปแล้วนะทุกคนบ๊ายบาย
บาย
สวัสดีตอนเช้าครับเป็นเวลาตี 5แล้วผมก็นึกแล้วแหละว่าไม่มีใครตื่นนี่ข้างนอกวิวสวย เดี๋ยวเราจะไปทำการปลุกสนั่นกันนะครับผมเฮ้ยหมานอนยิ้มว่ะ เดินทางจะไรอะไรลงจะเดินวงก็ว่าเราทั้งหลายเอารับเราคงละ เราเรียกวันควายตื่นเถิดอะไร เดินเรียกตื่น
แป๊บนึง
อ่ะ
กูอยากตื่นแต่ลุกออกไปจาก
ตื่นตื่น ตื่น สวัสดีธรรมชาติยาม6โมงเช้านะครับได้อุปกรณ์ใหม่มามันคือ Osmo Mobile นี่จะมาลองถ่ายเซลฟี่มันมีโหมดที่เจ๋งมากมิติใหม่แห่งการถ่ายเซลฟี่ตั้งค่ามาละโอเค1 2 3ไม่รู้เป็นยังไงเหมือนกันเคยลองครั้งแรกเพิ่งแกะกล่องมาเลยเนี่ยเย็ดเย็ด มิติใหม่แห่งการเป็นเน็ตไอดอลติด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 กล้องมันจะนิ่งมากดูแพงมากโคตรนิ่ง โคตรนิ่ง
ตีกูแน่ โอ้ยโอ้ย
สวัสดีครับวันนี้ตอนเช้านะฮะก่อนที่เราจะออกใช้ชีวิตแน่นอนเราต้องมา warm up กันสักหน่อยสำหรับ3หนุ่มคนนี้การที่เราจะ warm up เนี่ยจะเริ่ม warm โดยการ warm ทุกส่วนของร่างกายให้มันออกไปใช้ชีวิตได้ง่ายเอาง่ายๆมีแค่นั้นแหละ Dynamic Warm Up เนี่ยคือ warm เพื่อให้ร่างกายอบอุ่นโอเค
ใช้เวลาประมาณ
15-30 นาทีต้อง warm ก่อนไป
ถามน้องหนึ่งครับเหตุผลที่เราจะต้องตื่นเช้ามาออกกำลังกายคืออะไรครับ
เพราะว่าอากาศตอนเช้ามันสดชื่นที่สุดแล้วมันก็เป็นอากาศที่ค่อนข้างดีต่อกับร่างกายด้วยวิตามินที่ได้เนี่ยก็คือวิตามินพวกดีแต่ไม่รู้ว่ามีมากน้อยแค่ไหนฮะ
ในความเป็นจริงพวกเราเนี่ยได้วิตามินดีน้อยเพราะมันกรุงเทพอยู่แต่ในบ้านอากาศข้างนอกร้อนเพราะฉะนั้นอากาศตอนเช้าจะดีมากวิตามินดีนี่สักหลัง 11 โมงก็ไม่น่าได้นะ
ไม่น่าได้
น่าจะเป็นมะเร็งผิวหนังละนอกจากมันดีต่อกระดูกแล้วเนี่ยมันจะดีต่อสภาพฮอร์โมนในร่างกายแล้วก็การตื่นเช้าจะช่วยเรื่องเวลามันจะทำให้ได้เวลาชีวิตเพิ่มขึ้นมาแบบมหาศาลมากถ้าใครสักคนเคยตื่นตี 5เนี่ยจะรู้สึกว่าใช้ชีวิตมาทั้งวันละแต่แม่งแค่ 10 โมงเองอะไรประมาณนั้นอันนี้แรปเปอร์ชาวไทยฮะ
อะไรฮะ
มายราบดูจิ้มปุ๊บ
มันหาดูยากแล้วนะ
กรุงเทพไม่มีเลยมั้ง
กรุงเทพหาไม่น่าได้แล้ว
อยากจะรู้เธอเป็นอย่างไรตั้งแต่วันนั้นที่เลิกกันไป
ทำไมมันหุบวะ
โลกใบเก่า
ทำไมมันหุบวะอยาก
มันเป็นสัญชาตญาณของพืชชนิดนี้
เนี่ยดูไอ้เหี้ยขด
เพื่อป้องกันตัว
ป้องกันตัว
แจกอาวุธ
แจกอาวุธแจกอาวุธเดินเข้าไปปาใส่อันนี้คือทีมตัดต่ออีกคนที่เพิ่งเข้ามานะครับ1 2 3ไง
สวัสดีครับ พบกับพี่ฟ้าใสจาก fitjunction อีกแล้วนะครับ วันนี้นะก็จะมาพูดถึงความสำคัญของอาหารเช้ากลางวันและเย็นนะครับ เช้าเนี่ยมันกินอะไรดีนะครับ กินยังไงนะครับ จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าไม่ให้เป็นการ hard sell เกินไป วันนี้ก็จะพูดถึงโดยรวมๆว่าจริงแล้วเราควรจะกินอะไรบ้าง แต่เดี๋ยวเราจะมาถ่ายเข้ากับสปอนเซอร์ให้ฟังแบบที่น้องๆไม่รู้สึกว่าโดนขายของมากเกินไปครับ ทีนี้มาพูดถึงอาหารเช้านะครับ ถามว่าทำไมมันถึงสำคัญ จริงๆแล้วเนี่ยอาหารมื้อไหนก็สำคัญทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นเช้ากลางวันเย็นและยังมี snack อีกช่วงสายนะครับหรือว่าช่วงบ่ายๆที่เราอาจจะมักจะหิว สิ่งที่สำคัญมากกว่ามื้ออาหารนะครับคือ choice อาหารที่เรากิน เพราะว่าหากว่าเราเลือกอาหารที่ผิดนะครับอย่างเช่นว่ามื้อเช้าเราเนี่ยไปกินน้ำตาลเยอะเกินไป หรือว่าอาจจะได้รับสารอาหารบางตัวไม่พออาจจะทำให้เราเกิดอาการง่วงช่วงสายได้นะครับหรือว่าวันนั้นเราอาจจะไม่มีแรงเลยนะครับซึ่งลิงก์เข้ากับอาหารเช้าที่เหมาะสมส่วนใหญ่แล้วจะแนะนำให้เป็นมื้อที่มีแป้งที่อาจจะไม่ขัดขาว หรือว่ามีไฟเบอร์ค่อนข้างเยอะหรือไฟเบอร์ที่เรียกว่ากากใยก็ลิงก์เข้าหาอาหารประเภทข้าวโอ๊ตข้าวกล้องนะครับหรือไม่จะเป็นฟักทองพวกอะไรที่มีไฟเบอร์เยอะอาจจะเป็นผลไม้ ซึ่งพวกนี้เนี่ยมันใช้เวลาย่อยค่อนข้างนานทำให้เราอยู่ท้องนะครับซึ่งก็ลิงก์เข้ากับสปอนเซอร์ของเราคือ Diamond Grains เพราะว่าอาหารเช้าประเภทที่มีไฟเบอร์เยอะและมีน้ำตาลน้อยหมายความว่าไม่ได้ใส่พวกน้ำตาลทรายลงไปเยอะมากเนี่ยนะครับมันช่วยทำให้เราอยู่ท้องได้นานขึ้น แล้วก็มีเรี่ยวมีแรงได้นานขึ้น ก็ค่อนข้างเหมาะกับการกินก่อนออกไปออกกำลังกายนะครับแต่เว้นระยะเวลาสักพักหนึ่งประมาณ 6 60-90 นาทีแล้วแต่ว่าขนาดของมื้อเช้าเราเนี่ยเรากินมื้อเช้าใหญ่ขนาดไหนถ้าเกิดว่าเรากินข้าวโอ๊ต1ชามเยอะๆแล้วมีไข่ดาวไส้กรอกแฮมพวกนี้นะครับมันมื้อค่อนข้างใหญ่เนี่ยอาจจะให้เว้นประมาณ 90 นาทีแต่ถ้าเกิดว่าเรากินกล้วยหรือพวก Diamond Grains หรือว่าอาจจะเป็นอะไรก็ตามแล้วแต่ว่าเป็นมื้อเล็กๆอาจจะใช้เวลาย่อยทั้งหมดก่อนออกกำลังกายได้ประมาณ 60 นาทีทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อความชัวร์เอา 90 นาทีเป็นตัวตั้งหากว่าน้องๆรู้สึกว่าเวลาไปเรียนหนังสือแล้วง่วงนอนไม่ว่าจะเป็นง่วงนอนช่วงสายหรือช่วงบ่ายให้ดูว่าตอนเช้าเราเนี่ยกินอะไรลองแก้ดูนะครับ 1. เลี่ยงน้ำตาลนะครับอย่ากินน้ำตาลเยอะเกินไป 2. พยายามลดปริมาณอาหารลงให้มันเล็กลงนิดนึงเช่นข้าว1จานเนี่ยกำลังดีแล้วก็มีกับนะครับหรือว่าถ้าเป็น snack ที่แนะนำส่วนใหญ่จะเป็น snack ที่มีโปรตีนหรือ snack ที่มีไฟเบอร์เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ Diamond Grains ก็ถือว่าเป็น snack อันหนึ่งได้ที่เอากินตอนบ่ายแล้วค่อนข้างอยู่ท้องวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนมังคุดนะครับ ภารกิจที่ทุกท่านจะได้ทำเดี๋ยวมึงโกรธอะไรโกรธอะไร
เข้ม
เข้ม
ภารกิจที่ทุกท่านจะได้ทำวันนี้นะครับก็คือการเก็บมังคุดนั่นเองมังคุดที่สุกแล้วจะเป็นอย่างนั้นครับท่านนายพลหยิบมาหน่อยครับ
นายพลเร็วๆสิครับเร็ว
เดี๋ยวมึงใช้ท่านนายพล
เร็ว
เอ้ยแฮกนี่คือมังคุดที่สุกแล้วนะฮะลูกมันจะออกสีม่วงๆแดงๆหน่อยนะครับ
ไหนลองแกะดิ
เดี๋ยวใจเย็น
นี่ก็จะกินอย่างเดียวเลย
ไปเก็บละมุดอะไรนะ
มังคุด
ภารกิจของเราวันนี้เราจะมีถังให้พวกท่านไปเก็บมังคุดมานะครับในเวลา 15 นาทีเก็บมาให้เยอะที่สุดแล้วรสชาติเราจะให้ท่านนายพลตัดสินนะครับ
รสชาติดีเป็นยังไงฮะท่านนายพล
หวานกรอบผลใหญ่มันจะหวานเปรี้ยวๆแล้วมันก็เนื้อใหญ่ๆอ่ะ
ผมถามก่อนอันนี้คือไซส์ที่ถูกต้องต้องเป็นยังไงบ้างนะฮะมะม่วงเอ้ยไม่ใช่
มังคุดที่ดี
มะม่วงโอ้ย
มังคุดที่ดีที่อร่อยเนี่ยยางจะต้องเกาะเยอะนะฮะแล้วก็มันจะม่วงๆมันจะอร่อยมังคุดเป็นผลไม้ที่แปลกนะครับที่เราเลือกมังคุดเพราะว่าเวลาสุกเนี่ยเขาจะสุกไม่พร้อมกันทั้งต้นต้นที่มีลูกไม่สุกก็อาจจะมีลูกที่สุกอยู่ก็ต้องหากันดีๆ3 2 1เอาเลย
เอาถังด้วยเอาถังด้วย อะไรฮะเกิดอะไรขึ้น
หามังคุดอันไหนต้นอันนี้ต้นมังคุดใช่ไหม
นี่คือสวนมึงมึงต้องรู้จักดีสิได้กี่ลูกแล้วเนี่ยเย็นมาพี่ยิ้มเต็มถังเลยเฮียอันนี้ทำอะไร
หาไม่เจอไม่มีอ่ะโหไม่สุกเลยอ่ะเฮ้ยเจอแล้ว
ไหนก็จ่า
นี่
ไหนโอเค
โอ้ยสวย
วิ่งไป
ทำไมมึงวิ่งตามกูมา
มีวิธีการสังเกตไหมฮะ
แต่พยายามสังเกตจากจุดที่คนยังไม่ได้เดินเข้ามาส่วนใหญ่พวกตามต้นมันหายากมาก
นี่คืออะไร
เจอ นี่ ยอดอุ้ยลูกมันเริ่มเลย ผมไม่ยอมแพ้อยู่แล้ว
เข้ามาดูมุมผมโอ้โหเขียวเต็มต้นเลยมังคุดเท่แต่กินแม่
คือสักการโกงเฮ้ยหักไหมน่ะ
ได้ว่ะพี่
แม่งสูงชิบหายโอ้ยากเว้ย
เออดึง
เอ้ย ดึงยากจังวะ
เกี่ยวไปลึก ปิดนะ
ยากจังวะโอ้ย
มาจานทำให้มา
เอ้ยได้แล้วเว้ยเย้
เห็นแล้ว
ไม่รู้มึงยืมไม้หน่อย ยืมไม้หน่อย
ไหนชี้ให้ดูก่อนจริงเปล่า
ไหน
นี่ ยืมไม้หน่อย
จริงเปล่า
สอนกูหน่อยสอนหน่อย
ไม่สอน
โอ้ยได้แล้วด้วย
นี่เหรอไหน
ไหน
เอออยู่นี่
อย่ายุ่ง
อยู่นี่
ไป
โอ้โหโอ้ยอยู่นี่นี่เอง
ไม่
ไม่
อ้าวเหลืออีก1 นาทีสุดท้าย
ไหนไหนตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ไหนไหนไหน
เดี๋ยว
โอ้โหทำไมมึง
เหลืออีกครึ่งนาทีเนี่ยจะไปโกงคนอื่นเขาอีกดูหน่อยหน่อย
เอ้ย
เดี๋ยวได้
หมดเวลา หมดเวลาใครมาถึงตรงนี้ก่อนได้คะแนนพิเศษ
ผมคนที่สอง
โอ้ ไหนลองเลือกลูกที่ดีที่สุดบอกให้เรากินซิ
นี่ ผมเลือก
ใช้ความรู้ทั้งหมดที่มีมาค่ะน้องหนม
5 กีบเม็ดใหญ่ไม่ค่อยอร่อยเพราะมันจะมีเนื้อแข็งๆข้างใน
ถ้า6 กีบมันจะเป็นยังไงนะ
ข้างในมี6ซี่มี6ชิ้นน่ะ
มาผมลูกแรกนี่เปื้อนโคลนอย่างดีเรียกว่ารสชาติติดดิน
โอ้นี่ของพี่คิมนะคะ เดี๋ยวจะมีคนช่วย
อ้าว
สวยมาก
เฮ้ยมันเละมันเละข้างในอ่ะ
เนื้อแก้ว
ลูกใหญ่ไฟกระพริบ
หวาน
กันเบสนะฮะโอ้
เต่งตึงเต่งตึง
ตึงมาก
โอ้โห
ชนะ
ยัง
ยังเหลืออีกคนยังเหลืออีกคน
อันนี้น่าจะสุกพอดีถ้าของพี่คิมมันงอม
อันนี้มี6 กีบด้วยแล้วก็เจ้าของสวน
โอ้โห
โ
เนื้อขาวลูกใหญ่
เอ้ยเดี๋ยวล่วง
เดี๋ยว
น้องหอมดีสุด
มาดูในเรื่องของปริมาณนะฮะ
อย่าลืมบวกหนึ่งด้วยนะเว้ย
อันนี้
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่ก็เมื่อกี้ก็เทนับไง
งั้นอันเนี้ย
เอ้าเดี๋ยว
หนมไหนของหนมอ่ะ
ไหนอ่ะ
ไหนของมึงวะทำไมกูเทลงพื้นเมื่อกี้มันไม่เห็นมีให้กูนับเลยเนี่ย
ไหนลองนับของพี่คิมหน่อยดิ
เนี่ย ก็มีเนี่ย
เอ้ยกล้องเห็นหมดเลยว่าพี่แม่งเทลงถัง
ไม่ใช่เมื่อกี้เทลงพื้น
เฮ้ยจบอไปจบอได้เยอะจังเลยอ่ะโอ้โห
พี่คิมได้16 ลูก
ซานเลือกเลยจะลงโทษใคร
ไอ้หนมแล้ว
เอาแต่
Finally
ผมผิดอะไร
ผิดที่เก็บมาได้น้อยโค้ชครับลงโทษยังไงครับผม
บทลงโทษของเรานะครับดันพื้นครับแต่ว่าเป็นการดันพื้นที่ต้องถูกวิธี
ผมยอมรับชะตากรรมที่ไม่ได้สร้างขึ้นเอง
หนึ่งขา
ครับ
กินเยอะๆอ้วนไหมคะ
มังคุดเหรอ
เพราะว่าเป็นผลไม้ผลไม้มันต้องกินแล้วไม่อ้วน
ต้องบอกไว้ก่อนว่ามังคุดค่อนข้างที่จะมีปริมาณของน้ำตาลเยอะมากคาร์โบไฮเดรตเยอะมากแต่ต้องดูก่อนว่าเรากินตอนช่วงไหนคือผลไม้นี่มันดีอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่ามันเป็นสารอาหารที่เป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวกินเข้าไปปุ๊บร่างกายมันเอาไปใช้พลังงานทันทีมันไม่ได้เอาไปเก็บสะสมแล้วมันดีตรงที่ถ้าสมมติว่าเรากินก่อนออกกำลังกายร่างกายจะเอาน้ำตาลเนี้ยไปใช้แล้วเป็นพลังงานให้เราทันทีเราจะไม่ค่อยเหนื่อยแต่ถ้ากินแล้วเราไม่ทำอะไรเลยอ่ะอันนี้อ้วนสรุปก็คือกินแล้วออกกำลังกายด้วย
ดูยังไงว่ามังคุดไม่มียาฆ่าแมลงให้ดูที่มีทากเกาะฮะ
จริงจริง
ทากเกาะ
ส่วนผมไม่ใช้ยาฆ่าแมลงครับ
มาถึงบทของการลงโทษเราก็จะให้ดันพื้นเหมือนเดิมแต่ว่าเป็นการดันพื้นที่แบบเริ่มต้นแล้วก็ใช้น้ำหนักไม่เยอะมาก
โทษนะไม่เวลาอุ้มแตงอุ้มได้ครับ
อุ้มยังไง
อุ้มแตงเลยวะน้องๆมันไม่เข้าใจ
เดี๋ยวผมจะสาธิตดูก่อนนะครับว่าการดันพื้นแบบ basic ไอแบบว่าเป็นการฝึกแบบเริ่มต้นเนี่ยต้นเนี่ยต้นเนี่ยเริ่มต้นเนี่ย push up นะครับถ้าเกิดเรารับน้ำหนักแขนเยอะไม่ได้ให้เราใช้หัวเข่าก็คือปกติแล้วถ้าเตรียมจะเป็นใช่ไหมของการเริ่มต้นมันจะเอาเข่าก่อนแล้วก็ตัวอย่างนี้แล้วก็ขึ้นแล้วก็ขึ้นอย่างนี้
อ๋อเป็นสอง step เหรอ
ใช่เป็น2 step อันนี้แนะนำสำหรับคนที่ฝึกเริ่มต้นคือไม่มีแรงเยอะมากเอาเข่าขึ้น
นี่คือหนึ่งถูกไหม
ที่ใช่
ทำไมท่าเขาตลกจังเลยฮะ
ลงทั้งตัวนะเอาอก
เอาอกแตะ
เออถูกต้อง
สามแล้วนะ
ขามึงติดพื้นไหมเออแล้วขึ้น
ขาละ
ไอ้เหี้ยขามึงลอยเนี่ย
อ๋อขา
มึงเด้าเขาทำไมเนี่ย
ถ้า push up นะครับจริงๆแล้วมันจะได้ช่วงอกครับกล้ามเนื้ออกรวมแล้วก็ triceps ข้างหลังกล้ามเนื้อตรงนี้
ต่อ
แล้ว
โอ๊ย
กรรมการเขานับอยู่
ผมไปทำอะไรให้พี่
กูช่วยกลัวร้อนกลัวน้องร้อน
ร้อน
เร็ว
<laughs>
ทำได้เอ้ย
ทำอย่างนี้นะครับจริงๆแล้วส่วนของกล้ามเนื้อหน้าอกเนี่ยเล่นแค่สัปดาห์ละครั้งจริงมันแล้วแต่โปรแกรมของร่างกายเรา
ถ้าเล่นกล้ามอกมาอย่างดีแล้วอกจะเป็นอย่างนี้นะฮะ
ผมไม่ได้อกสวยมาก
ไม่ทำอย่างนั้นทำไม
อาซิชั่น เนี่ย จะยกกับกู
เดี๋ยวทำอะไรเขย่าเฉยๆเหรอ
อ่ะ 1 2 3
เหมือนหมี ไปแล้ว เฮ้ย กินได้ไหม
ได้
มันจะอร่อยก็อร่อยจะไม่อร่อยก็ไม่อร่อยอ่ะเหมือนข้าวเหนียวอ่ะ
เหมือนข้าวเหนียวเออ
มันอร่อยนะ
กินอีกคำดิ
แต่มันแจ๊ะ
กินอีกคำดิ
ถ้ารสสัมผัสมันไม่เปียกเปียกน้อยกว่านี้นิดนึงอ่ะไม่ใช่เลย รสชาติมันอร่อยไง เหมือนตังเม
จริงเหรอไหนขอชิมนั่งได้ไหมเฮ้ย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 ทำอะไร ทำอะไร
เอาให้แกจะชิมไหม
ชิม โอ้โหโอ้โหไม่เอาเลย
ปากพี่ชิมมันกินมาแล้ว
มันลึกลับมากรสชาติมันลึกลับมาก
เหมือนตังเมใครอยากรู้ไปลองค่ะ
ลึกลับมาก
เป็นตังเมเวอร์ชั่นสุขภาพ
ลึกลับ
ลึกลับมากรสชาติ
Diamond Grains กราโนล่าเจ้าแรกในเมืองไทย อาหารเช้าแสนอร่อย ช่วยฟื้นฟูระบบขับถ่ายและระบบย่อยอาหาร ช่วยลดความโหยแป้งโหยน้ำตาล อยู่ท้อง เหมาะสำหรับผู้ที่ดูแลรูปร่างและมีปัญหาเรื่องการขับถ่าย ไม่ผสมแป้ง ไม่ผสมน้ำตาลขัดสี สามารถทานคู่กับนม โยเกิร์ต สลัด หรือจะทานเปล่าๆเป็นขนมก็อร่อยสุขภาพดีได้ทุกวัน มีขายใน 7-Eleven และซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไทย สั่งซื้อได้ที่ www.diamondgrains.com